ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการ News and Talk ครับกับผมที่นี่รัชฏะสมรธินกรครับวันนี้เราอยู่กับท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ท่านธาริต เพ็งดิษฐ์ครับ พูดต่อจากเมื่อสักครู่นะฮะบอกว่าการสืบสวนสอบสวนของเรานั้นไม่ใช่แค่สองฝ่ายนะฮะก็คือผู้ที่ให้การกับในส่วนของ
ครับ
DSI เท่านั้นยังมีหลายหน่วยการนะฮะแล้ววิธีการสืบสวนวิธีการตั้งคำถามวิธีการที่จะสรุปหลังจากการสอบสวนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ในเมื่อเป็นการทำงานแบบบูรณาการหรือสนธิกำลังนะครับในคดีนี้ที่ว่าทำกัน3หน่วยงานเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการเนี่ยจะต้องร่วมคิดร่วมทำด้วยกัน เรามีข้อบังคับร่วมเลยนะครับโดยเฉพาะอัยการกับเราที่มาร่วมสอบสวนเนี่ย สมมุติว่าเราจะตั้งข้อหาใครนะครับหรือจะออกหมายเรียกหรือขอหมายจับ จากศาล
ครับ
นะครับจะต้องขอความเห็นชอบซึ่งกันและกันอัยการจะต้องเห็นชอบด้วยว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นหลักยืนยันหรือจะเรียกว่าการันตีก็ได้
ครับ
ว่าไม่มีใครมาปักธงนะครับ
ครับ
ทุกอย่างก็จะต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายถ้าภายภาคหน้าใครจะต้องถูกแจ้งข้อหา
ครับ
แล้วเป็นผู้ต้องหานะครับความผิดฐานอะไร
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่3หน่วยจะต้องหารือกัน
ครับ
และก็คนที่ถือว่า มีความสำคัญมากเนี่ยคืออัยการ
อืม
เพราะว่าหลังจากที่เราทำการสอบสวนเสร็จเนี่ยเราจะต้องส่งสำนวนให้สำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ
เพื่อเป็นโจทก์เป็นทนายแผ่นดินในการฟ้องต่อศาล
ครับ
ความรับผิดชอบในการฟ้องคดีต่อศาลนำพยานหลักฐานไปสืบอยู่ที่อัยการเพราะฉะนั้นสำคัญครับ
ครับ
DSI จะตั้งข้อหาใครตามใจชอบไม่ได้
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็พูดผ่านสื่อนะฮะที่เราตามเนี่ยบอกว่าก็ต้องฝากมาถึงคุณธาริตนิดนึงนะฮะว่าต้องระมัดระวังนะฮะในเรื่องของการทำคดีนี้ก็พูดแบบทีเล่นทีจริงนะฮะฟังดูแล้วรู้สึกไงฮะ
ครับ ผมระมัดระวังอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจึงไม่ลงไปร่วมสอบสวน
ครับ อ๋อฮะ
นะครับผม7ชั่วโมง12ชั่วโมงของท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพเนี่ยผมไม่ได้อยู่ด้วยเลย
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นท่านรองอธิบดี
เป็นท่านรองอธิบดีและทางอัยการก็รองอธิบดี
ครับ
นะครับทางนครบาลก็รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ
ครับเขาก็ร่วมกันทำงาน วิธีถามคำถามวิธีอะไรต่างๆก็ปรึกษาหารือแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด
อันนี้คล้ายๆกับว่าท่านอธิบดีเองเนี่ยพอจะทราบเราว่าถ้าลงไปเล่นเองเนี่ยอาจจะมีประเด็นอย่างนี้เกิดขึ้นมาก็เลยส่งรองอธิบดีไปอย่างนั้นถูกต้องไหมฮะ
คงไม่ได้อย่างนั้นแหละครับแต่ผม
หรือเป็นการแบ่งงานกันทำ
แบ่งงานกันทำแล้วก็ผมดูด้วยความเหมาะสมนะครับ
ครับ อ๋อฮะ
เพราะว่าเราเป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยถ้าเราลงไปเสียเองเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
แล้วสุดท้ายตอนที่จะมามีความเห็นทางคดีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะ bias
อืมครับ
นะครับอาจจะไปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังอยู่แล้วครับในเรื่องนี้
ครับ ครับกลัวว่าเดี๋ยวจะความเห็นของตัวเองนั้นจะมีผลต่อการ
ครับ
ให้การอย่างนั้นนะก็คือความระมัดระวัง
ครับ ครับ
นะแล้วก็ขยับต่อไปอีกท่านนะท่านอดีตรองนายกคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็พูดชัดเจนว่าหลังจากการให้การแล้วเนี่ยก็มีข้อกังวลใจว่าทิศทางของสำนวนเนี่ยอาจจะมีการปรุงแต่งหรือไม่นะฮะผ่านสื่อมานะครับ
ครับ
ท่านธาริตฟังอย่างนี้แล้ว จะตั้งข้อสังเกตยังไงฮะกับคำที่คุณสุเทพได้พูดอย่างนี้
ผม เนื่องจากผมไม่ได้นั่งอยู่ในที่การสอบสวน
ครับ
แต่ผมเนี่ยพอเข้าใจว่าบริบทในนั้นเนี่ยคนจาก3หน่วยงานมาทำด้วยกันเนี่ยและระดับรองอธิบดี3หน่วยมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันคงไม่เป็นอย่างนั้นแน่
อืม
ผมได้สอบถามพนักงานสอบสวนของ DSI
ครับ
ว่าทุกคำถามเนี่ย
ครับ
ที่ได้มีการสอบถามกันก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่า จะให้ดูพยานเอกสารดูคลิปดูอะไรเนี่ยผมถามว่า
อืม
ทางรองอธิบดีอัยการเขาเห็นว่ายังไง
อืม
เจ้าหน้าที่ของเราก็ยืนยันว่ารองอธิบดีอัยการที่ร่วมสอบสวนเนี่ย
ครับ
เห็นด้วยทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็เป็นคนตั้งคำถามเอง
อืม
เป็นคนปรับ แต่งว่าควรจะถามอย่างไรตอบอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นยืนยันครับว่าเรื่องนี้ไม่มีการตั้งธงแล้วก็ทำงานอย่างโปร่งใส
ครับ ครับ โปร่งใสอย่างตรงไปตรงมา
นะครับตรงไปตรงมาครับท้ายที่สุดเนี่ยจะมีใครผิดหรือไม่หรือไม่มีใครผิดเลยหรือผิด
อยู่ในกระบวนการของศาล
อยู่ในกระบวนการที่ศาลจะตัดสินสูงสุดนะครับแต่ว่าสำหรับในชั้นนี้เนี่ยในชั้นสอบสวนเนี่ยเราทำอย่างระมัดระวัง
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ทำในรูปจะเรียกว่าเป็นเชิงองค์คณะก็ได้
ก็เป็นไปได้อยู่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและโดยก็พูดย้ำหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเขาไม่ยอมเสียชื่อหรอกครับ
ฮะฮะ
ที่เขาจะมายอมทำตามใจ DSI ถ้าสมมติ
ครับ
DSI จะลากเข้าป่าเข้าพงเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ
คงไม่มีทางนะฮะท่านครับพอดีมีคำถามนะฮะของท่านผู้ชมนะฮะที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยเข้าใจว่าอยากจะตั้งคำถามกับท่านโดยตรงนะฮะสวัสดีครับ
ไม่มีทางครับ ครับ
สวัสดีครับ ยังอยู่ในสายไหมฮะ สวัสดีครับ นะครับไม่เป็นไรฮะก็วกกลับมานะครับก็คือเราทำอย่างระมัดระวังนะฮะแล้วก็พร้อมทั้งที่จะระมัดระวังอย่างพิเศษด้วยซ้ำนะฮะกับการทำคดีนี้หลายคนก็บอกว่าตั้งมีประเด็นที่ว่ามันมีอะไรมา กดดันไหมฮะที่ทำให้ในส่วนของ DSI นั้นต้องทำงานต้องระยะเวลาเท่านั้นและมาในสถานการณ์ตอนนี้ซึ่งเรากำลังพูดถึงเรื่องของพรบปองดองซึ่งหลายๆ ครั้งก็ที่ผ่านมาก็แลดูไม่สำเร็จหรืออาจจะเป็นไม้ตายหรือไม่อย่างไรนะฮะที่จะต้องใช้ DSI เพื่อที่จะต้อนอะไรบางอย่าง
อาจารย์พูดอย่างนี้นะครับก็มีการพูดกัน
ครับ ฮะ
ใน อาจจะไม่ได้พูดในสื่อแต่ก็เล่าลือเล่าอ้างอะไรกันมากมายนะครับว่าจะใช้คดีอาญาเนี้ยเป็นการไล่ต้อนอดีตผู้นำของรัฐบาลที่แล้วนะครับก็พูดง่ายๆคือท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพ
ฮะฮะ ครับ อืม
เพื่อจะได้นำไปสู่ข้อต่อรองในเรื่องการปรองดองนิรโทษกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
ครับ
แล้วคนที่คิดวิธีอย่างนี้ถ้ามีจริงนะ
ฮะฮะ
ผมว่ามันก็เป็นการคิดที่ไม่ใช่นะครับ
แต่ฟังดูแล้วเนี่ยหลายคนก็จะสะท้อนมุมนี้ออกและมีความรู้สึกว่ามันน่าจะนำพาไปสู่ประเด็นที่เป็นไปได้มากกว่านะเพราะว่าสิ่งที่เราผ่านมาก็เห็นอย่างตั้งแต่ การตุลาการนะครับสั่งยกเลิกคำในวาระ3ที่คราวที่ผ่านมานะครับแต่ณวันนี้เหมือนกับว่าพยายามที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นประเด็นนะครับเพื่อที่จะต้อนอย่างที่บอกว่าต้อนทั้งสองท่านนั้นเข้าสู่โหมดนะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็จะนำพาไปสู่พรบปองดองซึ่งจะนำพาไปสู่การยกเลิกหรือนิรโทษกรรมในข่าวต่อไปและอาจจะเป็นการไฟเขียวให้กับคนที่อยู่แดนไกล
ครับ ครับ
ได้มีโอกาสได้เข้าโหมดของนิรโทษกรรมท่านฟังดูแล้วยังไงฮะ
คำถามอาจารย์นี่ลงน้ำลึกเลยนะเนี่ย
ค่อนข้างลึกฮะ
ผมก็ไม่เคยตอบที่ไหนนะฮะเอาผมตอบ ในฐานะส่วนตัวนะ
ครับ
ไม่ผูกพันกับ DSI นะ
ครับ
ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันแล้วครับ
ครับ
เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่านะนี่ประธานโทษพูดในฐานะไม่ใช่อธิบดี DSI
ประชาชนคนหนึ่งแล้วกันนะ
สมมุติว่าคดีที่ทำอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ในที่สุดนะครับ มีการ ดำเนินคดีกับ ท่านสุเทพกับท่านอภิสิทธิ์
ครับ
ว่าเป็นผู้ต้องหา ออกคำสั่งฆ่าประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะฮะสมมุติ
อันนี้สมมตินะฮะสมมติฮะ
แล้วพอการสอบสวน3หน่วยที่ DSI ทำร่วมกันเสร็จส่งไปอัยการ
ครับ
ปรากฏอัยการก็ฟ้องซะด้วย แล้วพอฟ้องซะด้วยศาลก็รับฟ้องนะครับแล้วมันจะไปอย่างไร
ครับ
เรากำลังตั้งสมมุติฐานว่าท่านสุเทพกับท่านอภิสิทธิ์เนี่ยจะเกิดอาการหวาดกลัวเหรอโยนผ้าบอกว่าเฮ้ย ขอเจรจาปรองดองเถอะ ทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งให้มันปรองดองเจ้ากันไป
ครับ
คนที่คิดแบบนี้เนี่ยคิดแบบนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสองท่านที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
ฮะ
เฮ้ยใครงั้นเขาก็ค้าความสู้คดีกันไปเพราะเขาก็เชื่อว่าเขาบริสุทธิ์
เป็น10 ปีนะฮะ
เป็น10 ปีฮะถูกต้อง
เป็น10 ปีฮะ
กว่าจะถึงศาลฎีกาเนี่ยเป็น10 ปี
ครับครับ
แล้วตกลงไอ้ที่พูดนี่มันรออีก10 ปีฮะ
กับคนแดนไกลนี่70 กว่านะฮะ คงไม่ไหวนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราฝากคำถามตั้งคำถามนะฮะ
ก็ผมก็ได้ยินนะครับมีการพูดกันอยู่นะครับแต่ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับแล้วก็
ครับ
DSI ก็ไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรตรงนี้นะครับเรื่องใหญ่โตขนาดนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญครับมันไม่ได้จบที่ DSI DSI เป็นแค่พนักงานสอบสวนตั้งต้น
ครับ
มันจะต้องไปสู่การฟ้องของอัยการแล้วศาลฎีกาตัดสินอีก3ศาล
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเรื่องโกหกเนี่ยเมคเรื่องเนี่ย DSI เมคเรื่องเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เดี๋ยวมันเข้าตัวนะครับแล้วก็เดือดร้อนกันใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพก็พูดไปเปรยอยู่ว่าเอ้ย
ครับ ครับ
DSI ทำให้ดีนะไม่ดีก็จะถูกฟ้องนะโอ้ยอันนี้ท่านไม่ต้องมาเตือนเราก็ระวังอยู่แล้วครับ
ฮะ ไม่ต้องกลัวผมนะฮะว่าผมระมัดระวังอย่างแน่นอนนะฮะนะครับนั่นคือส่วนที่หนึ่งนะครับยังอยู่ในสายไหมฮะทีมงานครับ
นะฮะไม่ ครับ
ยังอยู่ในสายไหมฮะไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับหลายคนตั้งคำถามพยายามที่จะค้นหาความจริงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสองทหารหนุ่มนะฮะที่
ครับ
มีภาพที่เราเห็นนะครับแล้วก็ปืน sniper นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีคำพูดกันมากครับว่าน่าจะมีการนำ ปืน sniper มาใช้นะครับแต่ณวันนี้ก็ออกมาอีกแบบหนึ่งท่านมองดูแล้วเนี่ยในเหตุผลของเรื่องการใช้ปืนในการที่จะเข้ามาปราบปรามผู้ที่เข้าชุมนุมเนี่ยท่านมองว่ามันจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือไม่ที่จะทำให้คดีนั้นมีน้ำหนักมากขึ้น
คดีนี้นะครับที่มีการตายจำนวนมากนะครับแล้วก็ มีคนบาดเจ็บจำนวน 2,000 กว่ารายเนี่ยนะครับ มีการใช้อาวุธร้ายแรงเข้ามานะครับถ้าจะดูตามคลิปนะครับหรือตามภาพที่ปรากฏเนี่ยก็ปรากฏว่ามีทหารนะครับ ใช้อาวุธที่เราเรียกว่าปืนยาวนะครับแล้วก็ติดกล้องเล็งเป้าหมายเนี่ย แต่ความจริงแล้วเนี่ยครับ จะเรียกว่า sniper เนี่ยคงไม่ใช่นะครับเหมือนอย่างที่ผู้นำกองทัพออกมาพูด
ครับ
จริงๆมันก็คืออาวุธประจำกายก็คือ M16 เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ติดกล้องนะครับเพื่อความแม่นยำในการยิงระยะไกลต่างๆมันก็เป็นเรื่องของการค้นหาความจริงในสำนวนนะครับในการสอบสวนว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ
ก็ ขณะนี้ จากการที่มาให้การเนี่ยนะครับผมไม่ได้สอบเองแต่ได้รับรายงานว่า
ครับ
ทหารทั้งสอง รายเนี่ยนะครับก็บอกว่าใช้ กระสุนที่เป็นกระสุนฝึกซ้อมที่เราเรียกว่ากระสุนยางเนี่ยไม่ได้ใช้กระสุนจริง
ครับ
ซึ่ง การพูดอย่างนี้มันก็เป็นคำพูดของที่เราเรียกว่าพยานบุคคล
ครับ
นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อเลย
ครับ
นะครับมันก็ต้องมีหาพยานอื่นมาประกอบนะครับเช่นขณะนี้พนักงานสอบสวนก็เตรียมที่จะขอให้ส่งอาวุธปืนทั้งสองกระบอกเนี่ยเพราะมันจะมีอยู่นะครับว่าใครเอา
ครับ
serial number ไหนไปใช้ในวันเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยก็มาตรวจพิสูจน์นะครับว่า
ครับ
มันจริงไหมนะครับที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ รวมถึงมีคนตั้งข้อสังเกตตามสื่อเนี่ยซึ่งผมว่าก็น่าสนใจนะ
ครับ
เช่นว่าถ้าใช้กระสุนยางเนี่ยมันจะต้องบรรจุทีละนัดนะครับไม่ใช่บรรจุใส่แมกกาซีนแล้วก็ยิงได้
จากในคลิปมันไม่ใช่นะฮะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่มันไม่มีอะไรดีเท่ากับพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ครับเพราะฉะนั้นศพที่เสียชีวิตจากการยิงครั้งนี้นะครับก็ต้องไปดูว่ากระสุนที่ทำให้เขาเสียชีวิตมันคือกระสุนอะไรซึ่งไม่ใช่กระสุนยางแน่
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าจะยิงมาจากจุดนี้หรือจุดอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนจะต้องค้นหาความจริง
ไปค้นหาความจริง
นะครับ
ครับ
ในการทำคดีของเราเนี่ยนะครับมีการทำหลายอย่างครับแล้วก็เน้นนิติวิทยาศาสตร์
อืม
อย่างขณะนี้หลายคนจะบอกว่าอ้าวแล้วกรณีพันเอกร่มเกล้าเสียชีวิตไม่ได้ทำเหรอทำอยู่ทุกวันเลยนะครับ
ครับ
มีการจำลองสถานการณ์มีการสร้างโมเดลว่าถ้ายิงมาจากจุดนั้นจุดนี้หรือระเบิดมาจากนั้นจากนี้เนี่ยมันจะน่าเชื่อว่าอย่างไร
ครับ
มีการสร้างภาพสามมิตินะครับจำลองแล้วก็ไม่ใช่ทำเฉพาะเรื่องพี่น้องเสื้อแดงถูกฆ่านะ
ครับ ครับ
ทหารถูกฆ่าถูกบาดเจ็บเนี่ยก็ทำด้วยทำทุกมิตินะครับ
มีหลายคนฮะพูดถึงท่านธาริต เพ็งดิษฐ์เองนะในฐานะ ที่ทำงานร่วมในคราวนั้นนะครับบอกว่า เป็นผู้ที่เสนอแนะนะฮะให้ทางรัฐบาลนั้นใช้พรบฉุกเฉินนะครับอันนี้พอจะอธิบายให้
อ๋อนี่ผมยืนยันได้เลยครับว่าไม่ใช่แน่
ฮะ ครับ
คืออันนี้ต้องเรียนนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยดูเหมือนนายธาริตเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์หรือออกทีวีอะไรต่างๆประการแรกผมก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องทำงานให้รัฐบาล
ครับ ครับ อืม
นั่นคือประการแรกแต่ประการที่2เนี่ยสำคัญกว่า คดีช่วงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะก่อการร้ายฆ่ากันตายทั้งทหารตำรวจพลเรือนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันถูกยกระดับเป็นคดีพิเศษผมเป็นหัวหน้าหน่วยของคดีพิเศษเนี่ยผมก็ต้องทำหน้าที่ของผม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงคดีพิเศษในช่วงนั้นไม่มีใครรับผิดชอบหรือรู้ดีเท่าผม
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของสอช.ไม่ใช่ผม
อืม ครับ
เป็นเรื่องของท่านอภิสิทธิ์ท่านสุเทพก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
แล้วการประชุมสอช.เนี่ยผมให้สัมภาษณ์หลายครั้ง
ครับ
มันมีการประชุมกลางก็คือการประชุมใหญ่
ครับ
ซึ่งไม่ได้มีการลงมติมีอะไรนะครับนี่ผมยืนยัน
ครับ ฮะ
แล้วผมเนี่ยนะครับเป็นข้าราชการพลเรือนแล้วก็ว่ากันจริงๆก็ตัวเล็กๆนะครับ
ฮะ
ผมไม่อาจเอื้อมหรอกครับจะไปแถลงอะไรต่างๆนะครับแต่ถามว่าบางครั้งในที่ประชุมเนี่ยท่านประธานท่านนั่งหัวโต๊ะท่านก็ถามว่ามีใครเห็นแย้งอย่างอื่นไหมถ้าเราเห็นด้วยเราก็ไม่ได้แย้งไม่ได้อะไร
ฮะฮะ ครับ
ก็ว่าไปนะครับแต่
ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นผู้เสนอแนะนะฮะนะฮะ
โอ้ผมไม่อาจเอื้อมไปขนาดนั้นแล้วครับแล้วก็ความสำคัญเนี่ยอาจารย์รัชฏะผมเรียนเลยนะครับ
ฮะฮะ ครับ ครับ
มันมีการประชุมที่สำคัญและผมพูดมาหลายครั้งคือการประชุมยุทธการ
อืม ครับ
เนี่ยจะว่ากันเท่าที่ผมทราบนะถึงการใช้กำลังเคลื่อนกำลังไปไหนปิดล้อมอะไรยังไงใช้อาวุธใช้ กำลังพลเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ผมไม่เคยถูกให้เข้าประชุมเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นลำดับความสำคัญของผมเนี่ยไม่ใช่เลย
ครับ ฮะฮะ
นะฮะผมเนี่ยประชุมในเวทีใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งผมเป็นฝ่ายพลเรือนแต่ว่าเรื่องยุทธการเนี่ยเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็ทหารตำรวจนะครับโดยตรงเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่ได้รับกำหนดให้เข้าแม้แต่ครั้งเดียว
ครับนะฮะก็เข้าใจตามนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือความในใจของในส่วนของท่านอธิบดีด้วยว่าไม่ใช่เป็นผู้เสนอแนะนะฮะแต่เป็นเพียงแต่ผู้ที่รับนโยบายของภาครัฐในการทำงานเพื่อที่จะสานต่อนโยบายของภาครัฐเท่านั้นเองนะครับหลายเรื่องที่เราจะต้องตามต่อในช่วงเบรกหน้าครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับกับ News and Talk ครับ